ถึงมหาหมีว่าเวลามหาหมีให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องเชื่อมจิตเนี่ย ผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้ เรื่องเชื่อมจิตเนี่ย ผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้ เฮ้ยจับไว้จับไว้ อย่าทำร้ายเขาอย่าทำร้ายเขาจับไว้เฉย อย่าทำร้ายเขาอย่าทำร้ายเขา
ข้างล่างครับข้างล่าง ใจเย็นครับ
ตำรวจตำรวจตำรวจ
ใจเย็นครับ
เอาเข้าไปในบอกให้เอาเข้าไปในห้องเลย
นั่งลง ตำรวจ
นั่งลง
อย่าเข้ามาครับ
ไอ้เหี้ยดูถูกศาสนาไอ้สัตว์
ใครดูถูกครับ
เดี๋ยวเอาไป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 ก่อนครับ ใจเย็นใจเย็นเอาวะโถ่
เฮ้ยผมไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะ
ขอไมค์คืนด้วยครับ อันนี้หรือเปล่าครับ
ระหว่างคุณเจรจา นี่นี่สองสองคนครับไอ้สามคนร่วมกันครับ นี่ครับหนึ่งสองตัวใหญ่ตัวใหญ่
เดี๋ยวพี่ผมไม่ได้ทำอะไรพี่เลยนะ
ทำทำ
ผมห้ามเขาอยู่นะเมื่อกี้
เดี๋ยวพูดนะขอร้องนะขอร้อง ขอร้องขอร้องนี่ไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเลยนะ
นักข่าวออกไปก่อนออกไปก่อน ออกไปก่อน ออกไปก่อนพวกนี้ออกไปก่อนนะ
มานี่มานี่ดิสัตว์
นักข่าวออกไปให้หมด นักข่าวออกไปให้หมดนักข่าว